สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Meet Toy Thailand นะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เราอยู่กันกับ เฮียป๊อป
สวัสดีครับ ครับผม
อะไรก็ป๊อปนะครับ
อะไรอะไรก็ป๊อปครับผม
ครับ กับน้องบูมช่อง
เพฟูไรครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาหาเฮียป๊อปเพราะว่าผมได้ยินว่าเฮียป๊อปเนี่ยเป็นคนที่มีของสะสมระดับเทพๆในวงการรถ
จริงเหรอครับผมใช่เหรอครับผม
ผมแอบเห็นด้วยครับ
<laughs> เหรอครับผมอ๋อครับครับ
ผมแอบเห็นด้วยครับ ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ที่เราจะมาคุยกันว่าเอ่อมันมี
ครับ
item อยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งผม
อ่าครับ
มีความสนใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นการรวมกันระหว่างแบรนด์ระดับโลก สอง แบรนด์
ครับ
collab collab อ่
collab กันเหมื
ครับ
า
อนเรา collab กัน
อ่าใช่ใช่
ครับผม
อ่านะครับ
ใช่
ใช่ครับ
วันนี้เรา collab กันกับช่อง Playful Life นะครับ
ครับ ครับ
เอ่อ มันคือแบรนด์ Vespa
เป็นแบรนด์เวสป้า
ครับกับแบรนด์กระเป๋าคุ้นๆนะครับ
ครับ ดีออครับผมครับวันนี้ถ่ายทำเลยขออนุญาตให้มันเข้า
อ่า
Christian Dior
เซตหน่อย
อื
นะครับผมอ่าครับ
ม
อาจจะต้อง match นิดนึงอะไรอย่างนี้
อ่าเห็นเห็นเห็นใต้เบาะกับกระเป๋าเฮียป๊อปแล้วเนี่ย
อ่าครับผม อ่า ก็เป็นแพท
มันลายเดียวกันชัดๆเลยครับ
ใช่
pattern เดียวกัน
อื
pattern เดียวกัน
อ่าเป็นลายลายเดียวกันของ
ม
Dior ครับผมครับ
ครับ เอ่ออยากจะให้เฮียป๊อปเล่าที่มาที่ไปของรถคันนี้ก่อนว่าประวัติความเป็นมามันเป็นยังไง
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ารถรุ่นเนี้ยเราเรียกว่ารุ่น เก้าสี่หก
อืมฮึ
เนาะ
main base มันคือ
ซึ่ง
เก้าสี่หก ก่อน
อ่าซึ่งแพงมากๆอยู่แล้ว
เก้าสี่หกก่อน อ่าโดย base ใน ออกมาได้น่าจะประมาณสิบ เจ็ดแปดปีแล้วมั้งที่ที่รุ่นแรกๆที่ออกมาเนาะเป็น
อืม
คือตอนแรกเขาล้างเขา
เครื่องร้อยยี่สิบห้าอืม
launch ออกมาเนี่ย คือเขาตั้งใจให้ เก้าสี่หก เป็น Iconic of Vespa อยู่แล้วก็คือเป็น
อืม
Vespa ที่ตัวสุดที่สุดของ Vespa อยู่แล้ว
อืม
อ่า
อืมใช่ครับก็เลยออกมามี
ประมาณนี้
มีหลายเวอร์ชันแล้วเออซึ่งแต่ละปีก็จะมีปีพิเศษของเขาก็จะมีสีพิเศษออกมาเนาะแล้วก็จริงๆแล้วก่อนที่จะมา collab กับ Dior เนี่ยก็มี
อามานี่
ลายมีตัว Armani ที่เป็นสีดำด้าน
อ่า
อื
ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจก็คือตัว
ม
เก้าสี่หก Red
อืม
เอ่อสีก็เป็นสีแดงสีแดงล้วนก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยช่วยการกุศลเอ่อแต่จำ
อ่าแดงล้วน
อืม
ไม่ได้ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์มั้ง
ก็คือ เก้าสี่หกแต่ละตัวเขาจะมี
อ่า
detail ของเขา
มี detail อ่า
มีเรื่องราว มี story ของเขาต่างๆออกไป แต่
ใช่
ฟัง
ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าคนอื่น
ฟังดูเหมือน เก้าสี่หก ออกมาไม่ได้เป็นรถเอาไว้ขี่ เป็นรถเพื่อสะสม
คือจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าราคาระดับเนี้ย
หรือเปล่า
ถ้าคนมาขี่เนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่มั่นใจมากพอสมควร
<laughs> ตัวตัวธรรมดาเนี่ยครับมันเก้าสี่หกเนี่ยสมมติไม่ใช่ไป
<laughs>
collab กับใครเลยเนี่ย
อ่า
รถคันละกี่บาทครับ
เบสเบสประมาณห้าแสนกว่า
base ห้าแสนใช่ถ้าตัวสี
ห้าแสนกว่าบาท
อืม
พื้นตัวธรรมดา
อือฮึ
อ่า
สีพื้นของ Iconic ที่เป็นเก้าสี่หกเนี่ยก็จะ
อ่า
เบาที่สุดแล้ว
ประมาณ ห้าแสน
อ่า
อ่าฮะ
เลเซประมาณห้าแสนนิดหน่อย
โอ้โหนี่สปอร์ตได้เลยนะครับ
มันใช่แต่ว่ามันคือ เก้าสี่หก ไงเราตั้งใจ
เก้าสี่หก
อ่า
ให้มันเป็น Iconic of Vespa อยู่แล้ว
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่ว่าปีแต่ละปีมันแต่แต่ละปีมันก็จะออกมาเป็นแค่รุ่นเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าจะเอาสีเบจเอาสีเนี้ยมาซื้อวันเนี้ยมันก็ไม่มี
อือฮึ อืม
เพราะมันคือรถสีนั้น
ในปีนั้น
เมื่อ เมื่อปีนั้นๆอ่าซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็บอกว่ามันมันมันไม่ใช่มีรถทั่วๆไปเป็น
อืม
standard ซึ่งถามว่าเอ่อทางไทยทางไทยแลนด์เนี่ยคือทางทางผู้นำเข้ามาเนี่ยเขาก็เอาเข้ามาจำนวนจำกัด
อืม
ไม่ไม่แค่ตัว Dior แหละเอาตัวทุกตัวแหละเขาก็เอามาจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือมีโควต้าไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
โอ้ แล้วเชื่อไหมครับพี่เราคิดว่าแบบว่าสำหรับตัวคันหนึ่งสมมติตัว base คันหนึ่งห้าหกแสนบาทเนี่ยนึกว่าจะขายยากคือมาปุ๊บเนี่ย
ๆขายได้
ไม่เกินภายในหนึ่งหนึ่งสัปดาห์
หมด
ปุ๊บ
อือหือ
หมดโควต้า
เพราะเพราะถ้าเป็นตัว base บางทีเราก็ได้สมมติของผมก็ทำเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะ
วาร์ปเลย
ครับ
ผมก็ขายรถเวสป้าบางโพเวสป้าธนบุรีเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยผมมีสามโชว์รูมเนาะตัว
อืม
base นะผมได้มาคันเดียวอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าเอ๊ะคันเดียวแล้วเราอยากจะเก็บไว้ได้ไหมเออมาปุ๊บก็มีคนมาบอกซื้อ
จองครับเอา
เออ อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือตัวเป็นเวอร์ชันของปีที่แล้วปีที่แล้วปีกระต่ายเนาะ
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็จะเป็นตัวเก้าสี่หกกระต่าย
อ
สีเขียวลาย
สี
ืม
กระต่าย
เขียวลายกระต่ายเนาะประมาณเนี้ยก็มีคนมาซื้ออ้าวเหรออ่าไม่เป็นไรครับก็
อืม
ขาย
ขายได้ครับไม่มีปัญหา
<chuckles>
อย่างอย่างปีเนี้ยก็ออกมาแล้วล่ะที่เมืองนอกออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นอันนี้สวยมากอันนี้ผมก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันคือถ้าได้นะเขาไม่รู้เขาจะให้ผมสัก
ครับ
อืม
อืม
คันไหมเนาะ เป็นสีออกมาเป็นสีออกเทาๆเนาะแล้วก็ลายมังกรเป็นเขียวอะเขียวสะท้อนอะ
อืม อ
อ่าปีมังกร
ื
โอ้เป็นปีมังกรโอ้โหอ๋อมันเป็นรุ่นมังเป็นรุ่นปีมังกร
มโอ้โหอืม อ่าฮะ
เป็นเข้าใจว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นออกมาเป็นนักษัตรละ
อ่า
ปีหน้าก็อาจจะคาดเดาได้ว่าเป็นอีกนักษัตรหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้สวยมากเออประมาณนี้ครับ
อ่า ครับ
แต่อันนั้นมันยังเป็นแค่ในตัวในส่วนของแต่ละรายปีนะแต่อันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่มัน collab กับแบรนด์
อันนี้ collab แบรนด์
อืมอืมก็เลยน่าน่าสะสมมากขึ้น
ซึ่งมันก็จะ ฉีกขึ้นไปอีกเพราะจำนวนรถที่
ฉีก
collab
ฉีกนี่คือราคาด้วย
ด้วยแล้วก็ด้วยความที่ที่เหมือนกับว่าพอมันเอ่อจำนวนรถมันมีน้อยกว่าตัวปกติลง
อ่า
อืม
ไปอีกเพราะมัน collab กับแบรนด์
อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมอย่างนี้เห็นว่าเมืองนอกต้องซื้อที่ช็อปซื้อออกรถที่ช็อปปะ
ถ้าเมืองนอกเนี่ยก็อาจจะมีผมมองว่าอาจจะมีเป็นสองสองส่วนด้วยกัน
ครับ
คือคันที่ขายในช็อปกับคันที่ขายในเวส
เอ่อมีอ่า
อ
ป้า
คันืขายในช็อปกับคันที่ขายในโชว์รูมเวสป้าที่เมืองนอกเนาะ
ม อืม
ที่เมืองนอกที่เมืองนอก
เออที่เมืองไทยผมก็เชื่อว่าเป็น pattern อย่างนี้เหมือนกันคือมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในช็อปเวสป้าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในช็อป
อืม ครับ
Dior
อืม
ซึ่ง special ของมันคือว่าในช็อป Dior เนี่ยคือเราเดินเข้าไปท่องๆเนี่ย ซื้อเขาไม่ขาย
เขาไม่ขายให้
อืม
คือต้องแบบคนที่แบบว่าซื้อ Dior
เยอะ
อยู่ในอยู่ใน
ออกเข้าเข้าเกณฑ์เดียวกันกับแบบว่าเราจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
high list เอ่อ ใช่
ๆอ่า
อ่า
ใช่ high list ของเขาอ่ะแล้วเขาก็อาจจะแบบว่ารู้จักคนนี้อยู่แล้วสมมุติคุณบูม high list
อ่า
อ่าฮะ
เอ่อแบบว่า
เฮ้ยโหผม
ช็อปประมาณ
เฮ้ย
ห้าล้านบาท
เฮ้ยขนาดนั้น
อ่า
อะไรประมาณนี้พอเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
เลยอ่ะ
โทรไป invite บอกพอดีมันมีรถตัวนี้มา
อ่า เก้าสี่หกมา
สนใจ
อืม
อะไรอย่างนั้น
ไหม
อ๋อ
มันเลยทำให้การได้มาซึ่งรถมันค่อนข้างยากกว่าแล้วจำนวนรถมันน้อยอยู่แล้วแล้วการได้
อืม
อืม
มาซึ่งรถมันยากมันก็เลยทำให้แบบ
อืม
พิเศษกว่าคนอื่นอะไร
ทั่วโลกอะครับมีกี่คันครับ
ตามจำนวนมันน่าจะมีไม่เกินห้าสิบนะ
ในในสื่อบอก
ในสื่อบอกนะ
ซึ่งแต่จริงๆผมก็ไม่เคยไปถาม
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าจริงๆแล้วคุณผลิตกี่คันเนี่ย
อ่
อ่า
แต่ว่ามันก็อาจจะในสื่อบอกว่าห้าสิบคัน
า อืมแล้วเมืองไทยอะครับ
เอ่อ เมืองไทยผมก็นับนับจำนวนไม่ได้เหมือนกันนะว่าทั้งหมดเนี่ยจะมากี่คันอืมประมาณ
อืม อืม
แต่ผมเชื่อว่าหลักหน่วย
เนี้ย
ผมเชื่อว่าหลักหน่วยเพราะผมยังไม่เคยเห็นเอางี้ดีกว่าเวลาเราเจอรถรุ่นหนึ่งเราอาจจะเจอมันตามโซเชียลมีเดียต่างๆค่อนข้างเยอะแต่อันเนี้ยเราแทบจะไม่เคยเห็นใครถ่ายรูปแล้วก็อัพรูปเลยว่าอ๋อฉันมี
อ่า อืม
Dior จอดอยู่ที่บ้านมันน้อยมากเลยอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยเจอรถใน
อืม อืมอืม ผมเองก็ไม่เคยเห็นผมเห็นที่เฮียป๊อปเนี่ยครับคันเดียวเลยใช่
ถูกไหมเราเองเรายัง
ครับ
ใช่
รู้สึกว่าเรายังไม่เคยเห็นเลยว่าเฮ้ยแบบมัน
ไม่มีใครลงเพราะว่าบางทีผมก็มีเพื่อนเป็นอ่ะเป็น
มัน
ครับ
ดาราเป็นนู่นเป็นนี่ผมก็ดูก็ยังไม่เห็นใคร
ครับ
ใช่ไหม
มีเลย
ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในที่ลับ
ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในแบบในห้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ่
<laughs>
ว่าคน
า
เออครับ
พวกนี้ส่วนใหญ่ซื้อไปก็คือจะเยอะอย่างอย่างลูกพี่เนี่ยก็จะไม่ชาร์จแบตไม่เติมน้ำมัน
อืม ก็คือทำยังไม่พีดีไอ
มาแบบนี้เลยไม่
เลย
พีดีไอ
ยังไม่พี
ด้วย
ดี ไอครับผม
ก็คือเหมือนแบบเข็นออกมาจากลายการผลิตแล้วก็ตั้งเลย
ศูนย์โล
ครับ
ใช่
อ่า
ศูนย์โลครับ
ไม่มีการสตาร์ทไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มี
คือคันนี้ต้องต้องขอเก็บไว้เลยอะเพราะว่าผมว่า
อืม อืม
detail ของเขาเนี่ยมันสื่อความเป็น Dior พอสมควร
อืม
แล้วก็ได้ iconic ของ เก้าสี่หก มาด้วยนะมันก็คือแบบ สุดของสุด
อ่า
มาเจอกัน
มาเจอกัน
คุณชอบ Dior อยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
ชอบ Dior ช่วงหลังๆเริ่มมาชอบ Dior
ใช่ไหมเมื่อก่อนคุณ
มีมีดีออกี่ใบแล้วครับ
เว้ย
คือช่วงหลังๆเนี่ยมามา
<laughs>
Dior เพราะว่าตอนช่วงหลังๆเนี่ย Dior เริ่มมาทำทำคอลเลกชันของผู้ชาย
อ
อืม
เออแล้วผมมองว่าเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของเขามันเหมือนกับว่าบางทีเราไปดูของแบรนด์เนมเนาะบางทีเป็นยี่ห้อที่ดังแต่มันไม่มีความ
ืม ครับครับ
unique
ครับ
มันก็มีเออแต่ตอนเนี้ย
อืม
Dior เขาก็ออกมาเป็นเป็นลายลาย segment ใหม่เลยก็คือของผู้ชายเป็นเป็น
อืม
men collection เลย
เป็นคอลเลกชัน
อืม
เออซึ่งผมมองว่าเออเขาก็ทำ ทำการดีไซน์ออกมาได้ดีเนาะตอนนี้ฮิตมากเลยอะรองเท้า
ฮะ
Dior
อื
อ่า
เออ
ม
ไนกี้อ่ะ
เออ
มันจะฟินมากเลยครับสะพายสะพายกระเป๋าใส่รองเท้าแล้วบิด
มันเอ็กกันนะ โอ้โหที่สุดเลย
เก้าสี่หก Dior โอ้โห
นึกนึกภาพแบบถ้าคุณใส่ไนกี้
โอ้โอ้โห
Dior นะ แล้วก็สะพาย Dior
อันนั้นต้องไปหาซื้อ resale อย่างเดียวเลยฮะ
โอ้โห
โอ้
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นอีหลอบเดียวกันพอมัน collab กับแบรนด์ที่เป็นอย่าง Christian Dior เนี่ยก็ทำให้เวลาคุณอย่างรองเท้าคุณก็ต้องซื้อ resale แล้วเพราะราคาป้ายไม่มีอีกต่อไปแล้วอันนี้ก็เหมือนกันวันที่ราคาป้ายมันเท่าไหร่นะลูกพี่ดูมาเท่าไหร่
อ่า อ่าอืม
ล้านหนึ่ง
อ๋อนี่คือราคาเปิดตัว
ราคาป้ายนะ
ราคาราคาป้าย
เปิดตัวซึ่งคันนี้ได้มานานยังครับเฮีย
ได้มาสองปีสองปีได้นะสอง
เกือบสองปีนะ
สองปีนี่เหมือนพระเครื่องใช่ไหมครับมัน
ปีนะ
อะไรอย่างนั้น
ต้องขึ้นแน่นอน
ใช่ใช่
อะไรอย่างนั้น
วันนี้ถ้าจะประมาณ ราคา
คือผมเล่าให้ฟังพอดีมีคนมาจีบผมอยู่
อืม
เล่าให้ฟังสนุกสนุกเนาะ
อ่า
เขาบอกว่าโอเคมีคนเหมือนกับว่าผ่านผ่านผ่านเพื่อนมาอีกทีหนึ่งเขาถามว่าเฮ้ยสนใจขายเปล่า
อืม
เออผมว่าเฮ้ยเราไม่ขายหรอก
เราชอบมัน
เออเราชอบมัน
เออ
อืม
เราเราก็อยากจะเก็บไว้
เราชอบมัน
อืม
พอดีเขาอะมีคนคนหนึ่งอะเขาอยากจะซื้อแต่ไม่ได้ใช้เองนะเขาจะไปให้คนที่รู้จัก
อื
เออประมาณเนี้ย
ม
มาซื้อให้สาวว่างั้นเถอะ
เฮ้ยก็ประมาณนั้นนะเป็นดาราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
เออเขาบอกว่าสนใจไหมเออเขาเปิดราคามานะณวันนั้นนะเขาบอกว่าจะซื้อประมาณล้านแปด
อื
อ๋อซื้อ
แต่คุณไม่ขาย
ม
แต่ผมไม่ผมผมขายดิ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก็
<laughs>
ก็ก็จริงๆแล้วก็โอ้โหราคาทำไมทำไมขึ้นไปไวจังเลย
ไม่ต้องคิดว่าอีกห้าปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้ามันจะเท่าไหร่ถ้าเรายังเก็บไว้ในสภาพนี้ได้
อืม อืม ครับ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่ความความความที่มันไปตามมูลค่าตามกาลเวลาเนาะใช่เพราะว่าวันเนี้ยอาจจะราคาเนี้ยแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็หาไม่ได้แหละ
ครับครับ อืม
เหมือนรถยนต์หลายๆรุ่นนะวันเนี้ยเนาะแบบ
มีเงินเท่าไหร่อยากได้ก็หาไม่ได้แล้ว
โอ้ ถ้าเจ้าของไม่ขาย
ใช่ใช่
ก็จบแล้ว
พี่ดูพวกสกายไลน์สกายไลน์เมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อราคาเล่นมันอยู่แบบละสามล้านซื้อได้สองล้านล้านหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีแล้ว
ครับ ซูเปอร์อีกรถ
เหมือนกัน
อืม
ปีเก้าสิบนะครับ
เหมือนกัน
อืม
จอดเน่ากันจนเละเทะตอนนี้ไม่มีเลย
เมื่อก่อนขายกันล้านเดียว
อ่า
สวยๆเลย
เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของของทุกวงการเนาะของผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงอะอย่างผู้ชายเราก็เรียกว่า
ใช่
boy toy
บอย
อ่า
ใช่ไหม
ทอยอ่า
มันคือ
อ่า
ผมก็ชอบ
boy toy ที่แบบ
อ่าใช่ใช่
คำนี้เลยผมชอบคำว่าบอยทอยของคุณมาก
boy toy ที่มันมีมีมูลค่ามันมันคือเขาเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่พวกค่านิยมพวกเนี้ยมันเกิดจากความฝันวัยเยาว์
อ่า
เนาะมันเกิดมาอุ้ยแม่ต้องมีเก็บไว้อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็มองว่าอันนี้ก็เป็นตัว
อืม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 
iconic ตัวหนึ่งที่ที่น่าเก็บ
ต้องมีนะครับว่า
อืม
ต้อง
ต้องมี
อืมอืม
ต้องมีเนาะประมาณเนี้ยครับ
แล้ว
ถ้าพูดถึงเป็นการลงทุนเนี่ยอย่างสองปีที่ผ่านมาจากที่ซื้อมาล้านหนึ่งมันขึ้นไปเกือบสองล้านมันขึ้นขึ้นไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตอนนี้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดีกว่าหุ้นอีกนะครับ
ดีกว่าครับผมใช่แต่จริงๆเราเราก็มองว่าเราไม่ได้มองมองเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ว่าเป็นการลงทุนเป็นความชอบ
การลงทุนหรอกครับเป็นความชอบที่เก็บ
เราแค่ชอบมัน
อ่าเป็นความสุขทางใจ
ไว้นะครับ
เป็นความชอบ
แล้วก็โดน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  circuit breaker ตัดทันทีเวลาจะขาย
อ่า
ภรรยา
อ่
ว้า
เธอห้ามขาย
า อืม
ไปต่อไม่ถูกแล้วครับผม
ไป
<laughs>
<laughs> คือจริงๆแล้ว C ซี ดี เอ Christian Dior เนี่ยคือผู้หญิงชอบอยู่แล้วเออแต่
อืม
ช่วงหลังเนี่ยมาเขาทำคอลเลกชันผู้ชายผมก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีเนาะหมายถึงแบบก็ก็สวยอะไรประมาณนี้แล้วก็ detail ของมันเนี่ยที่ที่ชอบคือมันมันมีความแบบเป็น iconic ของ เก้าสี่หก แล้วมันมีเอกลักษณ์ของ Dior ด้วย
อืม
เช่นตะขอแขวน
เมื่อ
อืม
ของ
เนี่ยอันนี้คือเห็นชัดเลย
อืม
ซี ดี ชัดๆเลย
อืม
ตะขอแขวนของยังซี ดี เลยยัง Christian Dior เลยหรือว่า
เออ
pattern กระเป๋า
อ่า pattern
กับ pattern
อ่าฮะ
กระเป๋า
ที่เป็นผ้าหุ้ม คือ material ที่เขาใช้ทำอะมันคือผ้าเดียวกันเลย
อืม
Signature ตัวหนึ่งช่วง สามสี่ ปีหลังสังเกตเราจะเห็นกระเป๋า shopping bag ของ Christian Dior ที่เขียนว่า Christian Dior เนี่ยก็คือลายเนี่ยพี่
อ่
อ
ลายลา
า
ื
ยลายเนี่ย
ม
ลาย stripe ข้าง
สังเกตดู
อืม
รถ
อ่า
อืม
สามขีดข้างรถ
ใช่เนี่ยลายเนี้ยลายเนี้ยก็จะเป็นที่กระเป๋าที่แบบฮิตๆกันมากแล้วตอนเขามาแบบ
อ่า
printing กันเยอะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบว่าก๊อปปี้กันอ่ะเออแต่แล้วนี่
อ่า
Christian Dior นี่ทุกคนถือหมด
อืม
มันคือ stripe
อืม
เออ
ข้างรถอันนี้
อืม
ใช่อันเนี้ยคือมันมันมันเอาเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่มันเป็นณสองสามปีเนี่ย
อืม
มาใส่เข้าไปเออมันก็เลยแบบว่าบางทีเราคิดว่ามันไม่มีอะไร
อืม
แต่มันมี story ทุกอย่างเออ
เนี่ยมันมี detail ซ่อนอยู่ในเนี่ย
อืมอืมอืม
detail หรือผ้าหุ้มอย่างเงี้ยมันก็เป็นลาย
ขอบแผงขอบ
อืม
signature ของ Dior
อืม
ซึ่งผมก็มองว่าเออ ดีไซเนอร์ก็ต้อง ไม่ใช่ว่ามีรถ base แล้วฉันจะเอาแค่ยึดโลโก้มาแปะละมันต้องมี
อ่า อ่า
detail หลายๆอย่าง
อืม
หรือแม้แต่การวางสี
ที่มัน วางสี
อ่า
ที่เขาเลือกเป็นสีนี้คลิปกับสีทอง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็มันเป็น
เดาเดาใจดีไซเนอร์นิดนึง
เดาใจดีไซเนอร์ผมมองว่าสีนี้มันเหมาะกับการเป็น Dior สุดแล้ว
Dior สุดเรียบหรู
เรียบหรู
อืม
เรียบหรูมันไม่ได้ฉูดฉาดนะมันไม่ได้แบบโอ้มันแบบแฟชั่น
มันไม่ตะโกนนะ
อ่า
มันไม่ได้ตะโกนแบบแรงขนาด
มันไม่ตะโกน
อ่าอ่า
นั้นแต่คือมันมีความ
มันความเรียบหรูแล้วมัน
อืม
เอ่อเอ่อความความเป็น Dior อืมใช่ผมก็เลยว่า
แพงด้วยตัวมันเองด้วยสีด้วย detail เหมือนกระเป๋าอะเนี่ยมันก็ดูแบบมันดูแพงด้วยตัวมันเองโดยพอแค่เป็นแบบลาย pattern เนี้ยก็ดูคือดูแพงเลย
อืม
คือคือของพวกนี้มันซื้อเนี่ยคือมัน มันไม่ใช่ว่ารถรุ่นไหน ซื้อเอ้ยมันเพราะเพราะมัน limited หรือมันเป็นเพราะอะไรแล้วเราซื้อแต่สุดท้ายแล้วต้องถามตัวเองก่อนว่า
อืม
เราเราเราชอบมัน มากแค่ไหน
แต่ส่วนใหญ่เป็น limited ผมก็ซื้อหมดนะนี่ข้างหลังนี่ก็
อืม
Sean Wotherspoon ผมก็ซื้อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า อ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเราแพ้คำว่า limited แต่สุดท้ายแล้ว limited limited บางตัวเราก็ไม่ซื้อ
อ่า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  โอเค
เพราะว่า
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้
มันไม่ unique อ่ะ
เป็น limited ที่เราชอบ
เออเป็น limited
อ่า
อ่าต้องเป็น limited ที่เรามีความสนใจ
ที่เราไม่ชอบหรือว่าเออหรือรถบางอย่างไม่ต้อง
อืม
limited ก็ได้แต่เราก็ซื้อเพราะอะไรเราชอบ
เราชอบ
อ
อ่า
อ๋อื
ม
เราเราชอบ
ชักสงสัยแล้วครับเฮียป๊อปมีรถในคอลเลกชันเนี่ย กี่คันครับที่เก็บจริงๆเนี่ย
ที่ที่เก็บจริงๆ
นับนับไหวไหมครับ
จริงๆแล้วเก็บจริงๆเนี่ยของผมเนี่ย เป็นเป็นคนที่ชอบรถมินิไบค์
อ
เอ่อที่จะเก็บเยอะก็คือมินิไบค์แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เก็บ
ืมอืม
เก็บเลยเนี่ยก็คือตัวดูคาติ
อ
ดูคาติ
เอ่อตัว
ืม
ตัวเวอร์ชันตัวสปอร์ตพันเนาะ
อ่าฮะ
เออซึ่งเวอร์ชันสปอร์ตพันมันมีออกมาสี่ตัวเออตอนนี้ได้มาสามตัวละ
อ่า
อ
อ่าขาดอีกหนึ่ง
เหลือเหลืออีกืตัวหนึ่งนะครับก็
ม
ก็พยายามหารถที่มันสภาพแบบ สภาพกริป
สภาพดีหน่อยทะเบียนแท
อ่าอ่าทะเบียนแท้
้
อืม
สภาพกริปมันก็
พอรถที่เราเก็บไว้ก็คือเป็นรถที่มีทะเบียนทุกคันจดถูกต้องตามกฎหมายทุกคัน
อ่าฮะ อืม
ครับ
ก็คือขี่ใช้งาน
ใช้ได้
สี
ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ได้ได้ด้วย
ออกทะเบียนได้หมดทุกอย่าง
อ่าอ๋อ
ใช่
ปกติ
ใช่ครับประมาณนี้ก็เลยมองว่า
อืม
มันก็แล้วแต่ คนเนาะแล้วแต่เราว่าเราชอบยังไงเนาะมันมันห้ามความชอบไม่ได้เพราะบางทีพวกนี้มันคือ มันไม่ใช่อารมณ์เหนือเหตุผลนะแต่มันเป็นความที่เรา
อืม
เราเรารักมันเนาะ
อืม
เราก็เลยซื้อมันนะประมาณอย่างเงี้ยอืมเอออย่างเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้
แพงก็สู้
limited มากเนาะผมก็ไปซื้อ Monkey มาคันหนึ่งก็เกิดจากว่าเออตัวนี้ก็สวยนะเออ
อ่า
อืม
พอเสร็จก็เลยแบบไปไปลองถามดูมันพอจะมีไหมแต่จริงๆรถมันยังเป็นอยู่ในคอลเลกชันปัจจุบันอยู่แหละ
อ่าฮะ
ที่เพิ่งเพิ่งออกมาแต่สุดท้ายแล้วคือพอออกมาคือมันผลิตมาสามร้อยคัน
อืม อืม
เออมันคือรุ่น Monkey King
สีพิเศษ
เออ เออสีพิเศษแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเราเรียกว่าเป็น limited มันก็คงไม่ได้
เต็ดได้ดิมัน run number
มัน run number แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบเต็ดแบบเต็ด
อ่า
จำนวนมันไม่ได้เยอะเอ้ยจำนวนมันไม่ได้น้อยแบบว่าเก้าสิบคัน
เอ่ออะไรประมาณเนี้ยเออ
อะไรอย่างนี้ร้อยคันนี่มันสามร้อยคือมันก็
เออ
อืม
เต็ดแหละเพราะมัน run number
อืม อืมอืม
แต่สามร้อยมันก็เยอะนะความรู้สึกผมนะผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าจะซื้อรุ่นนี้ขอเลขสวยๆหน่อยแล้วกันเออ
อ่า อ่า คุณไปได้เลขอะไรมา
อืม
เมื่อวานนี้ก็ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมา
อ่าอ่า
อ่าเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องแบบมีมี story ในการที่เราจะไปค้นหาอะไรบางอย่างเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึกว่ามัน เอ้ยเราต้องไปค้นหาอย่างเงี้ยถ้าได้อย่างเงี้ยเออโอ
อืม
เออเอาถ้าได้อย่างนี้เอา
เค เออ
อะไรอย่างนี้
ชักอยากจะเดินไปดูสามคัน
ได
ดูคาตี้
้
ได้
นั่นแล้ว
ได้ได้ได้
ไปดูกัน
นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยจริงๆแล้วจอดไว้ตรงนี้แต่
อืม
ภรรยาบอกว่าเธอไม่ค่อยได้สตาร์ทแล้วถ้าอยู่ในห้องเนี้ย
อืม
ก็เลยเอาไปอยู่อยู่อีกห้องหนึ่งเพื่อที่
อีกห้องหนึ่ง
อืม
จะเอาออกมา warm up สตาร์ทหน่อยแล้วก็แขกไปใครมาก็จะได้ ให้ได้ยมยนโฉมอืมเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับผมเนาะครับ
อื ม ครับผมไปครับ คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ